สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ชุติมาพรนะคะ จะพาเพื่อนๆ มารู้จักนะคะ กับหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ นี่นะคะ วันนี้ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดรุ่นแรกวัดกาหลงนะคะ อาจารย์ของตี๋ใหญ่นะคะ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหก นะคะ เกี่ยวกับเรื่องคงกระพันนะคะ คงกระพันแคล้วคลาดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คือเหรียญหลวงปู่หลวงขอโทษนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ ชมๆเลยนะคะ นี่นะคะ จะซูมมาใกล้ๆเลยนะคะ นี่นะคะ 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 ดังมากนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับคงกระพันนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ มีโชคนะคะ มีโชค มีลาภ เงินทอง ไหลมาเทมา พกติดตัวนะคะ มีพกติดตัวไว้นะคะ นี่นะคะ เอาไว้บูชานะคะ แห่งวัดกาหลงเลยนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ ชมได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ แห่งวัดกาหลงนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับนะคะ คงกระพันนะคะ นี่นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้กับชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับเหรียญนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ แห่งวัดกาหลงนะคะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ว่าท่านใดมีติดตัวนะคะ เก็บไว้บูชานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสริมโชคลาภสิริมงคลนะคะ นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ชุติมาพร ผายภูมิพฤกษ์ด้วยนะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ